เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ อินเตอร์ ไมอามี่จัดพิธีเปิดตัวลีโอเนล เมสซี่ดาวเตะคนใหม่ของทีม
ดูบอลออนไลน์ สามร้อยหกสิบห้า วัน มันส์ครบจบที่เดียวที่ดูบอลออนไลน์ ดอทไลฟ์
เมสซี่ตัดสินใจซบอินเตอร์ ไมอามี่ตั้งแต่หลายวันก่อนแล้ว แต่เพิ่งมีการประกาศอย่างเป็นทางการ ซึ่งตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมากระแสของเมสซี่ในแดนลุงแซมก็รุนแรงอย่างมาก เพราะแทบจะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่านักเตะระดับเมสซี่จะมาค้าแข้งในแดนลุงแซม สำหรับพิธีเปิดตัวครั้งนี้มีผู้บริหารของสโมสรมาร่วมพิธีหลายคน อย่างเช่นเดวิดเบคแฮมอดีตยอดกองกลางชาวอังกฤษที่เป็นหนึ่งในเจ้าของทีม และรวมถึงคนอื่นๆ ขณะที่เมสซี่ก็พาครอบครัวของเขาเดินลงมาในสนามเช่นกัน เซคิโอที่เป็นเพื่อนซีของเมสซี่ก็มาอยู่ในสนามด้วย โดยบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นและมีการจุดพลุกันยกใหญ่ ด้านเมสซี่กล่าวในพิธีว่าขอบคุณมากๆและสวัสดีทุกคน ขอบคุณชาวเมืองไมอามี่ทุกคนสำหรับการต้อนรับในครั้งนี้ และเขายังพูดต่ออีกว่าเขาอยากเริ่มลงซ้อมและลงแข่งในทันที เขาอยากพาทีมชนะให้ได้ และให้สโมสรเติบโตต่อไป และเขาหวังว่าทุกคนจะร่วมเดินทางไปกับเขา ข่าวเด่นตอนนี้รายงาน